กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตร เจ้าอาวาส วัดศรีอุดมวงศ์ แล้วก็เรียน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนางวชิรา น่วมเจริญ แล้วก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติผู้ที่มาปฏิบัติธรรมในวันนี้ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้เป็นวันที่ สิ้นของปีใหม่นะครับเป็นวันสิ้นปีเก่านะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นวันปีใหม่เพราะฉะนั้นนะครับเป็นธรรมเนียมของชาวไทยของเรานะครับในการที่จะขึ้นปีใหม่นั้นก็จะทำคุณงามความดีนะครับเพื่อมีความเชื่อถือว่าการเริ่มต้นดีเป็นสิ่งที่ดีชีวิตของเราก็จะมีความแต่ความเจริญขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับวัดศรีอุดมวงศ์ของเรานะครับได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทยวิถีไทยวิถีพุทธซึ่งตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านอยู่ในอาการอันสงบนะครับและก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีการทางศาสนาสืบต่อไป ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางวชิรา น่วมเจริญผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับขอเรียนเชิญครับผม ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางวชิรา น่วมเจริญผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยได้ขึ้นรับฟังการกล่าวรายงานครับขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางสาวศิรินาถกาสอนสุวรรณนักวิชาการศาสนาชำนาญการ กล่าวรายงานต่อท่านประธานครับผมขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระครูอุดมวรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์และคณะสงฆ์ วัดศรีอุดมวงศ์กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวศิรินาถกาสอนสุวรรณนักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยตัวแทนผู้เข้ารับการอบรมปฏิบัติธรรมและคณะทำงานโครงการปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วิถีไทยวิถีพุทธมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้มาเป็นประธานเปิดโครงการที่จัดขึ้นในครั้งนี้ดิฉันขอกล่าวรายงานถึงการจัดโครงการนี้ มีผู้เข้า ปฏิบัติธรรมจำนวนมากกว่า 200 คนระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2558 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2559 ระยะเวลา 2 คืน 3 วัน โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการคือ 1. เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เรียนรู้และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนา 2. เพื่อแสดงถึงความรักและหวงแหนวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชนชาติไทย 3. เพื่อสร้างรูปแบบที่ดีงามในวันขึ้นปีใหม่ตามรูปแบบและแนวทางที่ดีงามตามวิถีไทยวิถีพุทธ 4. เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน โครงการนี้ได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์คณะสงฆ์อำเภอวังสะพุง คณะสงฆ์จังหวัดเลยเป็นด้วยความไปด้วยความเรียบร้อย ทางคณะผู้รับผิดชอบโครงการขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับการสนับสนุนโครงการนี้ด้วยดีตลอดมา ในโอกาสนี้ดิฉันในนามผู้รับผิดชอบโครงการกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วิถีไทยวิถีพุทธเป็นลำดับต่อไปค่ะ
กราบนมัสการพระครูอุดมวีรานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์และคณะสงฆ์วัดศรีอุดมวงศ์ทุกรูปที่เคารพอย่างยิ่ง ดิฉันรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการกิจกรรมส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยประจำปีงบประมาณ 2559 นี้ ในภายใต้ชื่อโครงการปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วิถีไทยวิถีพุทธที่จัดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ จากการรับฟังการรายงานของผู้จัดโครงการกิจกรรมส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ทราบว่าได้มีการปฏิบัติธรรม 3 วัน 2 คืน ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม คือตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้และพรุ่งนี้ แต่ที่สำคัญ 3 วันนี้มิได้อยู่ในพุทธศักราชเดียวกัน เท่ากับว่าทุกท่านได้มาปฏิบัติธรรมข้ามปี ซึ่งถือเป็นโอกาสดี ที่ได้ปฏิบัติธรรมคราวเดียวได้ถึง2 ปี กิจกรรมนี้นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและมีคุณค่าที่เป็นการสร้างเสริม เฉลิมฉลอง รวมถึงการลดละเลิกส่งท้ายปีเก่า และเพิ่มบุญให้กับปีใหม่ ให้กับพวกท่านทุกคน ดิฉัน ขอขอบคุณทุกฝ่าย คณะสงฆ์จังหวัดเลย คณะสงฆ์อำเภอวังสะพุงที่มีส่วนร่วม และที่สำคัญที่สุดคือพระครู อุดมวีรานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินงานการจัดโครงการในครั้งนี้ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วดิฉัน ขอเปิด โครงการนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่คนในสังคม เพื่อดับทุกข์สร้างสุขให้แก่คนในประเทศ น้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติอย่างมีสติสัมปชัญญะ และเพิ่มสร้างจิตสำนึกรักและหวงแหนประเทศชาติของตน ดิฉันขอกราบ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้านะครับ ขอเรียนเชิญ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนางวชิรานุ่มเจริญ นางสาวทัศนีพลซา นางเครือวันเคนาภูมินางดวงใจพรดุสิต นายล้อมคอสกุลนายคำโสภาคุณ นายมงคลพจน์ ลิมเลิศทักดีนางสาวศิรินาถกาสอนสุวรรณ นางสาวมนัญญาสิงห์สุวรรณ อาจารย์พลสยามสุนทรสิรินายนุสนรักษาพล ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมรอพร้อมๆกันก่อนครับขอเรียนเชิญครับท่านที่มีรายชื่อที่ได้ ประกาศไปเมื่อกี้นะครับผมได้เข้าประจำที่พระคุณเจ้านะครับ ขอเรียนเชิญครับ ตรงไหนว่างพระคุณเจ้าว่างเชิญเข้าไปเลยนะครับให้พร้อมกันก่อนนะเพื่อความสวยงามนะครับ ถ้าเกิดว่าครบทุกท่านแล้วนะครับ เราลองดูก่อนครบหรือยังครับด้านนั่งข้างในพนมมืออนุโมทนาสาธุบุญเกิดขึ้นจากการอนุโมทนานะครับ พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเชิญถวายครับ ยกขึ้นนะครับถวายพระคุณเจ้า สาธุ ครับนอกจากนี้นะครับผม ทางสภาพุทธบริษัทนะครับ ก็นะครับผมสาธุด้วยกันเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับในฐานะที่ท่านได้มาอยู่เมืองเลยและท่านก็ได้ทำคุณงามความดีทางพระพุทธศาสนา ครับให้กับชาวพุทธของเราอย่างมากนะครับ ครับสาธุ
สาธ
นะครับ สาธุครับ
ุ
ครับจากนั้นนะครับผม
ไม่ เดี๋ยวถ่ายใหม่ถ่ายกลับไปทางคนอ่ะอันนี้ไม่มีมันเห็น
อะไรไหม ครับเอาให้คนเยอะๆเชิญ
ภาพเห็นไม่กี่คน นู่นนะ หันหน้าหาพระแล้วเอา
ครับ
หันหลังให้โยมมันจะเห็นคน
ท่านผอ.ครับเชิญครับ แม่เกษตรติ๋วครับเชิญกลับมาใหม่ครับถ่ายภาพสวยๆหน่อย ครับนี่เป็นประธาน สภาพุทธบริษัทจังหวัดเลยนะครับ ครับแล้วก็สภาพุทธบริษัทมอบพัดลมนะครับให้ กับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย1ตัวด้วยนะครับเดี๋ยวท่านผอ.จะเป็นผู้ ตัวแทนรับนะครับเมื่อกี้นี้มอบให้กับท่านผอ.นะครับถือกลับไปชลบุรีด้วยนะครับพัดลมนี้เอาไว้ที่สำนักพุทธนะครับท่านผอ.ครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ <laughs> นะครับอ้าวเรียนเชิญครับตัวนี้นะครับไม่ต้องยกก็ได้นะตัวนี้มันหนักไหมครับแม่เกษตรติว ครับ <laughs> จับอย่างนั้นแหละครับนั่งก็ได้นั่งก็ได้จะได้ภาพสวยๆนะครับ นะครับเพราะสำนักงานพุทธไม่มีแอร์นะครับ เราต้องเอาพัดลมเนาะถ้าติดแอร์นี่จะบริจาคแอร์นะครับหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์พูด <laughs> ถ้าติดแอร์นี่จะบริจาคแอร์แต่ว่าติดพัดลมก็บริจาคพัดลมนะครับสาธุครับผม
สาธ
สาธุครับ
ุ
ครับเอานะครับ สาธุแปลว่าดีละนะครับพระอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าสาธุตอนไหนก็ได้บุญตอนนั้นครับ
อันนี้เป็น หลวงพ่อพระพุทธศักยมุนีศรีสันเพชรหลวงพ่อใหญ่ ข้างหลังเป็นศรีวลี องค์หนึ่ง
สาธ
สาธ
ยังไม่พุอ
ุ
ยังมีองค์หนึ่งอันนี้เพิ่งใส่กรอบใหม่ อันนี้ได้มาพอดีลูกศิษย์เขาอยู่ทำงานธนาคาร ในหลวง ครองราช50 ปีกาญจนาภิเษกพ.ศ.ที่อาตมามาอยู่จังหวัดเลย39 2539รุ่นนี้หายาก
สาธ
สาธุนะครับผม
ุ
ขอเชิญ ตัวแทนเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยด้วยนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมีสิทธิ์ไหมครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ <laughs> หรือว่าจากเฉพาะสำนักงานพุทธอย่างเดียว <laughs> ครับโอ้นะครับ หลวงพ่อบอกที่หลังถ้าที่หลังก็ต้องพิเศษนะอย่างนี้นะครับ <laughs> เอาสาธุพร้อมๆกันนะครับผม
สาธ
สาธุนะคุรับผมครับท่านผู้อำนวยการนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนะครับท่านจะ ได้ย้ายไปจังหวัดชลบุรีนะครับ วันที่ท่านจะไปนั้นก็หลังปีใหม่นี่แหละครับหลังปีใหม่เนาะท่านอาจารย์นุสนเนาะวันที่1พรุ่งนี้อ๋อวันพรุ่งนี้นะครับถือว่ามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ต้อง say goodbye จังหวัดเลยนะครับ see you again เมื่อชาติต้องการเนาะทางนั้นนะครับอย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะครับท่านผอ.ครับผมมีโอกาสก็ขอเชิญจังหวัดเลยนะครับ ท่านมาอยู่จังหวัดเลยประมาณ6เดือน6เดือนนะครับ8เดือนนะครับท่านมาอยู่8เดือนนะครับจังหวัดเลยนะครับท่านรักจังหวัดเลยมากนะครับไม่แน่อาจจะกลับมาใหม่ก็ได้จังหวัดเลยนะครับ อาจจะกลับมาอีกก็ได้นะครับ ครับสาธุดังๆพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าคนสุดท้ายสาธุ
สาธุ
นะครับขอให้ถ่ายภาพกันก่อนนะครับหลังจากถ่ายภาพ เดี๋ยวให้ถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆซะก่อนเนาะครับเชิญครับจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนะครับ พนมมือขึ้นครับคนที่จะถ่ายภาพจะได้ภาพสวยๆครับวันนี้เราอยู่กับพระนะครับ ได้หรือยังครับ ได้หรือยังโอ้ เรียบร้อยแล้วครับสาธุดังๆอีกครั้งหนึ่งครับสาธุนะครับ